มาเตือนเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ เพื่อนๆ ของเฮานะจ๊ะ โดนปิดการสร้างรายได้ไปกันตั้งหลายคนนะจ๊ะ ได้ใบแดงกันตั้งหลายคน เพราะอีหยังฮู้บ่จ๊ะ ก็เพราะว่าโลเคติดแดง แล้วก็ Facebook ก็ส่งมาให้ บอกว่า คุณอยู่ในประเทศที่ทำเงินไม่ได้ ว่าซั่น โอ้ย AI เป็นไปทั่วกันยังวะ อันขนาดเพื่อนคนเนี่ยในช่องสตรีม บัดที่นี่อัน Facebook ส่งข้อความมาได้ใบแดง บอกว่า คุณอยู่ในประเทศที่ทำเงินกับ Facebook ไม่ได้ เป็นหลายคนนะจ๊ะ อันต้องใส่เช็คอินนะจ๊ะ เราต้องใส่เช็คอินลงไปว่า position ของเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในประเทศอะไร คันถ้าทำบ่เป็นเดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเดี๋ยวพี่ไหมสิโชว์ให้เบิ่งนะจ๊ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ป้ายกำกับ AI คันถ้าบ่จำเป็นเฮาบ่ต้องใส่เด้อจ้ะ คันถ้าผู้ใดบ่ฮู้คำว่าป้ายกำกับ AI ก็บ่ต้องไปกดเด้อจ้ะ ก็คือว่าคันถ้าคุณสร้างโพสต์ สร้างมาจากรูปภาพ สร้างมาจาก AI นะจ๊ะ เฮาต้องกดตรงนี้จ้ะ เพราะว่าบ่แม่นรูปภาพที่เฮาเฮ็ดขึ้นมา บ่แม่นรูปภาพที่เฮาถ่ายจากมือเฮานะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเราก็ไม่ต้องกดตรงป้าย AI นะคะ เดี๋ยวพี่ไหมโชว์ให้ดูนะคะ โอเค ไปกันเลย เห็นไหมคะ ที่เขียนบอกว่าป้ายกำกับ AI ตอนนี้เขายังปิดอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดนะคะ เราไม่ต้องไปแตะอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่ได้สร้างรูปภาพสร้างโพสต์มาจาก AI นะคะ เราก็ไม่ต้องไปแตะ แล้วก็เวลาเราจะลงรูป ทุกครั้งที่เราจะลงรูปภาพเราต้องตัดครอปก่อนนะคะเพื่อนๆ เผื่อว่ารูปนี้เราอาจจะเคยลงมาแล้ว เราก็ต้องตัดครอป ถ้าตัดครอปนี่คอมพิวเตอร์โค้ดของรูปภาพมันก็เปลี่ยนไปแล้ว มันก็จะไม่ติดต้นฉบับน้อยนะคะเพื่อนๆ ถัดไป เอาเห็นไหมคะ เห็นไอคอนตรงสีแดงนี่ไหม แล้วก็แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะเข้าไปเลย อันนี้มันเป็นของแชร์ตำแหน่งที่เช็คอินที่คุณอยู่นะคะ ถ้ามันปิดอยู่อย่างนี้เราก็เข้าไปเปิดได้นะคะ ดำเนินการต่อ แล้วเราก็ allow การเปิดนะคะ เราก็แตะว่าเราอยู่บ้านไหนเมืองไหนใช่ไหม เราอยู่ประเทศอะไร เราก็กดเข้าไปเลยนะคะทุกคน พี่ไหมอยู่โชเล่ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะไม่มีปัญหากับ AI นะคะ เพราะว่าเขาจะบอกว่าเราอยู่ประเทศที่ไม่มีสิทธิ์การสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ทุกคนทำได้นะคะ ถัดไป เราก็ไปลงรูปภาพแชร์ลงกลุ่ม เราต้องแชร์ไปกลุ่ม ไปลงกลุ่มกลุ่มเปิดนะคะ Facebook เขาแนะนำให้เราแชร์ลงกลุ่มเปิด ทุกครั้งที่เราลงรูปภาพลงคลิปลงโพสต์นะคะ จะได้ขยายกลุ่มเป้าหมายออกไป เสร็จแล้วเราก็โพสต์เลยค่ะ โพสต์ไปเลยนะคะ แล้วเห็นไหมรูปภาพของพี่ไหมนี่ก็มีคำว่าโชเล่ก็คือเมืองที่พี่ไหมอยู่ แล้ว AI ก็จะมาบอกว่าเราอยู่ประเทศที่ทำเงินไม่ได้ไม่ได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ ตามนี้